วันนี้หนูจะมารีวิว Care Bear ค่ะ ได้มาจากอาบิ๋มค่ะ
หนูได้มายังไงคะ
ได้มาตอบคำถามค่ะ
หรอคำถามยากไหมลูก
ไม่ค่อยยาก
หรอหนูดีใจมากไหมคะ
มากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรา unbox กันเลยค่ะ
แกะเลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะตื่นเต้นไหมคะ
เล่นอุ้ย
ตื่นเต้นมากเหรอเอาค่อยๆแกะนะคะ
กลัวโดนอ่ะ
แหม หนูต้องซ้อมกี่วันคะกว่าจะได้เนี่ย
ไม่ต้องซ้อมเลยค่ะ
ฮัลโหลคะ
ก็แค่ อังกฤษของอนุบาล
โอ้โห คุยโวนะคะ
ไม่เห็นแล้วขาว
เร็ว เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยระวังอย่าลงไปลึกนะลูก แหมไหนดูสิ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน
เห็นเท้า
ป้าป่าก็ตื่นเต้นด้วย
เห็นจมูก
เหรอ
ป้าหนูเห็นจมูก
เหรอคะ
เฮ้ย
โอ้ยระวังมือนะลูก
หนูเกลียดมือต่อ
เป็นไงบ้าง หนูตัดข้างๆตรงนี้พอหนูไม่ต้องลงข้างล่าง พร้อมยัง โหแกะยากเหลือเกิน
แกะได้ เอาข้าวของนี้ก็แกะได้
มีความพยายามมากค่ะ โอ้ยตื่นเต้นน่ะใกล้ออกแล้ว <laughs> ไม่ต้องแอบอมยิ้มหรอก <laughs> ระวังมือนะลูก ก่อนจะได้เล่นอุ้ยอุ้ยเห็นจมูกแล้ว แกะเอาตัดฝั่งนี้ก่อนลูก
ว้า
<laughs> ใกล้ยังใกล้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มองกล้องด้วยบอกให้เพื่อนดูด้วย โอ้ยระวังว้ายตื่นเต้น
ยังไม่เปิดให้ดูเลย
<laughs> ยังไม่เปิดให้ดูอย่าเปิดทีเดียว ดูสิพร้อมยังเปิดยัง เว้ย
ไม่ได้
อุ้ยเอาค่อยๆค่อยๆ ว้าวว้าวว้าวเห็นจมูกแล้วเห็นจมูกแล้ว ตื่นเต้น ว้ายไหนมองกล้องให้เพื่อนๆดูสิ ไหนจับออกมาสิลูก ว้าวน่ารักจังเลยแล้วอะไร <laughs> ตื่น ดีใจมาก <laughs> ขอบคุณอาบิ๋มยัง ขอบคุณอาบิ๋มก่อน ขอบคุณก่อน หนูได้มาได้ยังไงคะ
ตอบคำถาม
ตอบคำถามตอบคำถามอะไรมั่งลูก ไหนเล่าก่อนว่าตอบคำถามอะไรบ้าง หนูได้มายังไงอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยแล้วเพื่อนๆของรู้
ตอบคำถาม
ตอบคำถามวิชาอะไรคะ
อังกฤษ
หรอกี่คำลูก
10 คำ
หรอแล้วหนูตอบได้กี่คำ
10 คำ
โอ้ พอ10 คำแล้วหนูได้อะไรเป็นรางวัลพิเศษคะไหนเอาให้อาบิให้เพื่อนๆดูก่อน เป็นกระเป๋า
กระเป๋าหมี
หมีกับตุ๊กตา Care Bear เย้ เดี๋ยวก่อนขอบคุณอาบิ๋มเป็นทางการก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะอาบินจุตินะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ